ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะฮะ เรามาทำระบบ คลังแสงเก็บคลังเก็บของอีกรอบหนึ่งนะฮะ คือผมเรียกว่ามันคลังแสงอ่ะ ก็คือมันเป็น สิ่งที่เก็บหมดทุกอย่างอะไรประมาณนี้ฮะ คือไอเทมทุกอย่างในชีวิตผมจะมาเก็บที่นี่หมดนะฮะ คือผมจะทำที่เนี่ยเป็นศูนย์เก็บไอเทมที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมด้วยเช่นกันนะฮะ คือเนื่องจากว่าทุกวันนี้ใช่ไหมฮะ โลกของผมเก็บไอเทมกันแบบกระจัดกระจายมากนะ เพราะฉะนั้นผมจะทำให้พื้นที่แห่งนี้นะฮะเป็นพื้นที่ที่เก็บไอเทมที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตผม และรองรับการเก็บไอเทมได้มากมายมหาศาลฮะ ก็เดี๋ยวผมจะต้องไปถางป่าอีกแล้วนะ เพราะว่าผมจะต้องทำ chest กับ hopper จำนวนมากนะ แต่ตอนนี้ไอ้เรื่องนั้นอะเอาไว้ก่อนฮะ เรามาอัปเดตกันก่อนฮะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับกรณีในครั้งนี้นะฮะ คือผมตรวจพบได้ว่ามี slime ช้างทั้งหมด 3ช้างนะฮะ โดยรอบบริเวณตรงนี้นะฮะ ก็คืออันนั้นช้างเก่าตรงนั้นอันนึง แล้วก็ตรงนี้นะฮะกับตรงนั้น คือผมเห็นเลยว่ามันเกิดนะฮะ แล้วมันก็หายไปนะฮะ คือก็ ตอนแรกก็คิดว่าแบบ เอ๊ะ จะล้อมดีไหม หรือจะทำอะไรดีนะฮะ คือ จาก slime ช้างอ่ะ คือ ถามว่าผมเช็ค slime ช้างเนี่ยเพื่ออะไรนะฮะ เพื่อที่ว่าผมจะได้ไม่ไปสร้างตรงนั้นไงฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน slime มันก็มาเดินหยงเหยงหยงเหยงในพื้นที่ของเราใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแบบ หาที่หลีกเลี่ยงมันนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย อาจจะทำเป็น อะไรสักอย่าง อันนี้คือผมยังไม่รู้อะแต่ก็คือรู้ว่ามันเป็น slime ช้างอะคือเราอย่าไปสร้างตรงนั้นฮะ คือเราอาจจะต้องกั้นห้องเอาไว้สำหรับฟาร์ม slime ตรงนั้นตรงนั้นตรงที่ผมได้วาง torch เอาไว้ตรงนั้น เห็นบ่เห็นบ่เห็นนะฮะ แล้วตรงนี้คืออะไรฮะทำไมผมถึงวางน้ำอย่างนี้ คือผมทดลองไงว่า เอ๊ะ มันจะมี Enderman ลงมาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย คือปกติแล้ว Enderman เนี่ยมันจะชอบ ไปยืนอยู่ตรง chest ตรงนั้นไง ตรงกล่องผมก็เลยหมั่นไส้ Enderman เอาน้ำวางซะเลยนะฮะ คำตอบนะฮะ มันก็คือ Enderman มันก็ยัง มันก็ไม่ยืนตรงนี้ฮะ แต่ Enderman มัน warp ไปข้างล่างเลยนะฮะ คือเหมือนแบบ คือผมปวดตับกับ Enderman มาก คือ ก็โอเค คือผมก็ว่าแบบนี้ให้ Enderman มันชนะไปแล้วกันนะครับ แบบเนี้ยให้ Enderman มันชนะไปแล้วกัน คือแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้ว คือตอนนี้แบบจนปัญญาเหลือเกินนะฮะ แป๊บนึงคือผมขอโทษผมไม่ได้เอา shovel มา คือผมจะ ทุบก้อนหินไง <laughs> ไม่ได้คิดว่าจะมาทุบดินนะฮะ ซึ่งก็ที่ขุดที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็นที่ขุด silk touch นะฮะ ก็ที่ขุด silk touch ก็แลกจาก7-Eleven ของเรานะฮะ บวกกับ Unbreaking บวกกับ Mending นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเรา สมมติที่ขุดใกล้จะพังอะไรเงี้ย ก็ไปแลกของ NPC นะฮะ แล้วมันก็จะซ่อมให้นะฮะ แล้วที่ขุดอันนึงเนี่ย ก็ ขุดได้นานพอสมควร แล้วรู้สึก แล้วไอ้รอบๆตรงเนี้ยฮะ ใช้หินไปเท่าไหร่นะฮะ หิน stone เนี่ย สักครู่นะฮะ ถามว่าไอ้ ติ๊กตอกติ๊กตอก มันใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ประมาณ 6-7 ลังมั้ง คือผมก็ไม่แน่ใจนะ ไอ้หินทั้งหมดตรงเนี้ยนะฮะ ก็ใช้ stone ทั้งหมด ไปประมาณเกือบ7ลังหรือเปล่า คือผมก็ไม่ได้นับนะ แต่ก็ประมาณนั้นแหละ คือก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก เพราะมันเป็นแค่ขอบๆถูกต้องไหมล่ะฮะ คือตรงเนี้ยเรามี stone เยอะอยู่แล้ว ก็ไม่มีผลอะไรกับชีวิตฮะ ส่วนไอ้ตรงนี้ผมจะทำไงกับชีวิตต่ออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮะ ไม่ถึงทำอะไรหรอ ไม่ถึงอีกเครื่อง ไม่ถึงไอ้ยูยูไม่ถึงไอ้ ที่เก็บไว้เนี่ย คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดการกับมันยังไงต่อไปนะฮะ ก็ปล่อยให้มันเป็น โดเดโดเดอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน จนกว่าเราจะสร้าง สร้างอะไรนะ สร้างคลังแสงเสร็จนะฮะ ก็ต้องปล่อยโดเดโดเดไว้อย่างนี้ก่อน เพราะมันก็ไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ไหนอะเข้าใจไหมคือถ้าสมมติผมไปนั่งย้ายของอะไรเงี้ย มันก็เสียเวลาโดยใช่เหตุใช่ไหม แป๊บนึง ทุบก่อนโป๊ะ คือผมน่าจะเอา shovel มาเนาะ shovel ไม่ได้เอามา ขออภัยฮะ เสียใจ ไม่เป็นไร คือดินมันมีนิดเดียว โอเค แล้วก็ตรงที่ขุดเนี่ยฮะ เหย อ๋อ ตรงนี้เหรอ เอาไงกับตรงนี้ดิ บันไดขั้นตรงนี้เรายังไม่ขุดแล้วกันฮะ เราจะปล่อยเอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเค คือถามว่าทำไมผมขุดหมดเหลือแต่ตรงนี้ เพราะตรงนี้มันเป็นใจความ มันเป็นจุดสำคัญของชีวิตไง คือผมต้องมา กดปุ่มแบบปิด monster ด้วยอะไรประมาณ กดปุ่มข้าม monster ด้วยอย่างเงี้ย บวกกับมันจะมีของอะไรพวกเนี้ย ผมก็เลยให้บริเวณตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายนะฮะ อารมณ์มันก็เลยเหมือนแบบ เล่นแบบ island หรือ skyblock อะไรสักอย่างอะนะฮะ <laughs> แบบเป็นแท่งตะงายอยู่ตรงเดียวเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นแบบหน้าผาสูง คือก็เดินดีๆแล้วกันฮะ ถ้าเดินไม่ดีก็ตกโลกตายแค่นั้นแหละฮะ ส่วนถ้าถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดสมมุติเราขุดลงไปเยอะๆเนี่ย เราจะเดิน เราจะกลับยังไงฮะ ก็เนี่ยผมได้แปะบันไดเอาไว้เห็นหรือยัง เนี่ยแปะบันไดตรงนี้เอาไว้ เพราะว่าทางเดินตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้ใช้แล้ว มันไม่ใช่ใช้ไม่ได้ มันจะใช้ไม่ได้ฮะ แบบนะฮะ ทำทางเดินเชื่อมไว้ก่อน เอาไว้ในอนาคต เพราะว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะไม่มีเกาะตรงนี้ละ เป็นงานช้างใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตผมเลย ปกติขุดช้างไม่กี่ช้างอะฮะ ก็แทบอ้วกแตกละ เจอช้างอะพวกนี้เข้าไปนี่อ้วกแตกไปเลย แต่ก็ขอขอบคุณนะฮะที่เรามี 7-Eleven คอยสนับสนุนนะฮะ ไม่ได้ค่าโฆษณาฮะ 712 แล้วกันนะ ฮะ เราก็ยังมี 712 นะฮะ หมู่บ้านNPC แลกของนะฮะ ที่ทำให้เราสามารถแลกที่ขุด pickaxe ได้อะไรประมาณเนี้ย ถ้ามันแตกอะไรเงี้ยฮะ และ emerald เราก็มีเยอะถูกต้องไหมล่ะ ส่วนอาหารประมาณนี้เราก็ไม่ต้องหาฮะ วันๆก็นั่งขุดอย่างเดียวพอ พวกอาหารทำ ก็ไม่ต้องไปนั่งหาฮะ เพราะว่าเราสามารถเอา emerald ไปแลก butcher ได้ใช่ไหมล่ะ ก็ซื้ออาหารมาอะไรเงี้ย พวกสเต็กอะไรเงี้ยฮะ พวกอาหารอะ พวก shop เงี้ย มันแลกอะไรได้บ้างวะ <laughs> นั่นแหละ แลกอาหารอะ แลก farmer อะไรก็ได้อะฮะ อาหารอะ คือผมไม่ใช่แฟนคลับในการแลก butcher เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ farmer นะฮะ โอเค กว่าจะผ่านไปแต่ละชั้น ปกติก็นั่งขุดไปฟังเพลงไปนะฮะ นั่งขุดกันแบบ สมมุติแบบขุดกันตี 3ก็นั่งฟัง Shooting Star ไปอ่ะตอตอตอตาตาดาตาดาตาตาดาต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 าดาตาดาตาตาตานะฮะ ใครยังไม่เคยฟังฮะ เดี๋ยวผมทำอีกเวอร์ชันให้ก็ได้ฮะ อันนั้นเป็นแบบออกนอกอวกาศใช่ไหมฮะ อันนี้เดี๋ยวผมทำเวอร์ชัน pickaxe ให้ฮะ ขุดกันมันนะฮะ ได้ฮะ เราจัดให้ฮะ ขอให้สนุกฮะ และตอนนี้ช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดของการทำฟาร์ม นั่นก็คือช่วงเวลากลางคืนครับเพราะ monster มันจะเกิดเยอะมาก คือผมก็พยายามปักท็อตแล้วแต่ผมก็ขี้เกียจอะเข้าใจป่ะฮะ อย่างตรงเนี้ยเราก็คือขี้เกียจเข้าใจป่ะ คือพอขุดทีอะท็อตมันก็เด้งใช่ไหมเออขุดพื้นเงี้ยท็อตมันก็เด้งอะไรเงี้ย มานั่งปักท็อตใหม่เดี๋ยวพอขุดพื้นท็อตก็เด้งอีกอะไรเงี้ยเสียเวลาผมก็เลยขี้เกียจปักท็อตแล้วฮะตอนเนี้ย ก็เลยปล่อยแบบเออตามเวรตามกรรมมันไปแล้วกันเออ monster จะเยอะก็เยอะไป ส่วนข้างล่างนี้ก็โอเคผมก็ปักท็อตไว้หน่อยหนึ่งนะฮะแต่ผมไม่ได้ปักท็อตเยอะมาก แต่ก็ส่วนใหญ่แล้ว monster ก็ไม่น่าจะเกิดแล้วล่ะนะฮะ ส่วนตรงเนี้ยที่มันกลวงๆเนี่ยฮะมันเป็นถ้ำไงมันก็เลยแบบกลวงๆบ้างแล้วมันก็จะมีพวกกาวง gravel อะไรประมาณเนี้ยฮะ ถ้า ถามว่าผมจะสร้างยังไงสำหรับไอ้คลังแสงนี้นะฮะก็อาจจะทำแบบ ข้างบนทำแบบมีน้ำมั้งอะไรประมาณเนี้ยฮะถามว่าทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อสวยๆมั้งฮะ คือทำเป็นอะไรก็ได้ฮะที่ไม่ใช่หญ้าฮะเพราะว่า Enderman มันจะอาจจะ warp ลงมา มันไม่อาจนะฮะมัน warp ลงมาแน่นอนฮะ ผมก็เลยกะว่าเออทำเป็นน้ำเลยแล้วกันเออมันจะได้ไม่ต้องมา warp มายืนอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าถามว่า ถ้าทำน้ำข้างบนตรงพื้นตรงเนี้ย Enderman มันจะ warp ไปไหนฮะมันก็ warp อยู่ดีฮะมันก็จะ warp ลงไปชั้นต่อไปนั่นเองนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเวลาเรา ก็เวลาก่อสร้างผมจะก่อสร้างยังไง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่แน่นอนฮะว่า Enderman เนี่ยจะต้องบุกเข้าไปในฐานของเราแน่นอนฮะ คือ Enderman มันกวนตีนนะคือมันวาร์ปไปได้ทุกที่อ่ะ คือจากที่ผมอ่านวิกิพีเดีย มันบอกว่า Enderman อ่ะวาร์ปได้ในรัศมี 32 บล็อกใช่ไหมฮะ ผมก็วัดจากข้างบนลงมาถึงข้างล่างอย่างดิบดีเลยนะ มันก็เกิน 32 บล็อกนะฮะ แต่ Enderman มันก็ยังวาร์ปลงมาได้ คือแบบอะไรของมันเนี่ย มันเป็นการแหกกฎยังไงของมันเนี่ย หรือว่ามันเป็น 32 บล็อกรอบๆอะไรเงี้ย มันไม่นับแนวตั้งนอนเงี้ยเอ้ย มันไม่นับแนวแกน y หรอ ก็ไม่เข้าใจ Enderman มาเหมือนกันครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจยากมากและน่ารำคาญ รู้เปล่าว่า Enderman เวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ยฮะ น่ารำคาญกว่านี้อีก คือก่อนหน้าเนี่ยเวลาเราทำฟาร์ม spawn monster อะฮะ ก่อนหน้าเนี่ย Enderman บอกให้นะฮะ Enderman มันหยิบบล็อกได้ทุกบล็อกเลยนะฮะ รู้เปล่า แล้วเวลา Enderman มันหยิบบล็อกได้ทุกบล็อกเนี่ย เวลาเราทำฟาร์ม spawn monster เนี่ย Enderman มันก็จะหยิบบล็อกจากฟาร์ม spawn monster เราไป แล้วมันจะทำให้ฟาร์ม spawn monster เราแหว่งนะฮะ แต่ก็หลังจากที่ Update มาใหม่ก็รู้สึกดีใจขึ้นเยอะนะฮะ มันเป็นเรื่องของเก่าๆฮะ คนรุ่นใหม่ไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้าเนี่ยประวัติความเป็นมาของ Enderman เป็นยังไงแบบเอ้ย มันหยิบบล็อกไปหมดฮะ มันหยิบบล็อกได้ทุกบล็อกจริงๆฮะ แม้กระทั่ง bedrock แม่งก็หยิบครับ มันหยิบหมดทุกอย่างจริงๆ ขี้เกียจขุดคนเดียวเหมือนกันนะ คือบางครั้งอ่ะเวลาถามหลายๆคนอะไรประมาณเนี้ยว่าแบบเล่นไหมครับเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยสนุกไหม เขาก็บอกว่าสนุก แต่มันติดอย่างเดียวเนี่ยก็คือการที่ต้องมานั่งสร้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเวลาจะสร้างแต่ละอย่างเนี่ยแบบโอ้ยใช้เวลาขุดนานนานนานเหลือเกิน อย่างที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยแหละ นั่งขุดแบบนานนานแสนนานเหลือเกิน โอเค ใช่ ผมมัวแต่คุย เมื่อกี้ผมพูดไปหรือยัง ผมพูดไปยังเนี่ย ว่าไอ้ว่าเออเนี่ยผมใช้ stone slab อะไรประมาณเนี่ย ผมพูดไปแล้ว แต่ผม craft ให้ดูหรือยัง stone slab ก็เอาไปวางไว้ใน crafting table อะฮะ เอา stone อะไปวางไว้ใน crafting table เอาวางไว้แถวบนสุดแล้วกัน บนแถวหนึ่งอะวางไว้สักแถวหนึ่งอะตลอดแถวนะฮะ นั่นแหละคือวิธีการ craft stone slab ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงใช้ stone slab คือผมชอบ stone slab เวลาทำทางเดินมันสวยดีไง แล้วก็แบบเวลาทำแบบต่อเป็นกำแพงเงี้ย มันก็ดูแบบเหมือนแบบหินที่มันแบบ <coughs> ทับเป็นชั้นๆอะไรเงี้ย มันก็ดูดีอ่ะ เออ ผมก็เลยเป็นคนชอบใช้stone slab นะฮะ แต่ตอนเนี้ยฮะ ของในกล่องเต็มฮะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละฮะ ก็คือเวลาเล่นๆไปเนี่ย ก็ต้องมานั่งสร้างกล่องเก็บของเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็อย่างเงี้ยฮะ เก็บบ้างไม่เก็บบ้างฮะ แล้วแต่อารมณ์ฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเก็บหมดนะฮะ เก็บไปทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ยังจะเก็บ มันอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตนะฮะ ใครจะไปรู้ใช่ป่ะล่ะ เออ เก็บไปเถอะฮะ บล็อกเนี่ย cobblestone เนี่ย มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ในอนาคตวงเล็บมั้งนะฮะ มันมีประโยชน์ด้านไหน อันนี้ก็คิดยังไม่ออกเหมือนกันฮะ เอามาทำ pickaxe เหรอ ก็ไม่นะ เราก็มีที่ขุด diamond แล้ว แล้วบางคนจะบอกว่าที่ขุดหินมันฟรีนะพี่ ประมาณเนี้ย ที่ขุด diamond เราก็ฟรีฮะ ผมมี emerald เต็มบ้านเต็มเมือง แล้วผมก็ลืมเอา pick เอาไอ้นั่นมาจนได้ ลืมเอา shovel มาจนได้ ปัดโถ นั่นแหละฮะ คือที่ขุดเนี่ย ผมก็แลก NPC มาก็ได้ใช่ไหมล่ะ Villager อ่ะ เพราะว่าผมมี emerald เยอะไง แลกมาก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้หินเลย สะดวกก็เร็ว สะดวกก็สะดวกกว่าตั้งเยอะ ไม่รู้จะเอาหินไปทำอะไรเหมือนกัน ใครมีความคิดอะไรดีๆเกี่ยวกับหินว่าจะเอาหินไปทำอะไรก็เม้นมาได้ฮะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณเอาหินไปทำไมตั้งเยอะ ไม่ถึงถ้าสมมุติเรามีหินเยอะเนี่ย คุณจะเอาไปทำอะไร มันมีอีกหนึ่งคำถามเหมือนกัน เช่นแบบไอ้แคคตัสอะรู้จักใช่ไหมกระบองเพชรอะ เวลาทำฟาร์มแคคตัสอะมันง่ายใช่ไหมก็แค่แบบ เอาบล็อกอะไรไปวางกันไว้เงี้ย พอแคคตัสโตมันก็เด้งอะประมาณเนี้ย แคคตัสมีก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาแคคตัสไปทำอะไร เอาไปย้อมสีก็ไม่รู้จะเอาไปย้อมทำไมตั้งเยอะแยะอะไรเงี้ยฮะ โอเค ตอนนี้คือ สภาพก็คือเดี๋ยว ผมจะทำบ่อน้ำตรงนี้ให้ลึกประมาณ3บล็อกนะฮะ แล้วก็ให้อารมณ์เหมือนแบบต่างประเทศอะฮะ ไม่ใช่ฝรั่งนะฮะ ให้อารมณ์เหมือนแบบสถานที่บางสถานที่ต่างประเทศประมาณนี้คือมันจะเป็นน้ำล้อมรอบใช่ไหมครับปื๊ดน้ำล้อมรอบเลยนะฮะ แล้วตรงกลางก็จะเป็นเกาะ หรือเป็น อะไรสักอย่างอะฮะ ที่เป็นทางลงไปสู่ฐานทัพของเราด้านล่างอะไรเงี้ยนะฮะ โอ้ยมันดูดีมีออร่ามากคือ แบบดูแล้วพูดแล้วเหมือนมันดูดีนะฮะ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้วางแผนอะไรเลยฮะ แล้วผมก็จะไม่วางแผนด้วยฮะ นี่คือเกม Minecraft ฮะ เราจะปล่อยให้มันไหลไปตามน้ำฮะ ไม่ต้องวางแผนอะไรให้ยุ่งยากฮะ คือจะวางแผนก็ดีฮะ แต่ผมขี้เกียจวางแผนฮะ เล่น Minecraft เดี๋ยวมันก็ไหลไปเองแหละฮะ มันคือเกมสร้างฮะ เราไม่ใช่สถาปนิกหรือวิศวะอะไรประมาณ ไม่ใช่สถาปนิกหรือวิศวะอะไรทั้งนั้นฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือเกม Minecraft เราสร้างไปเถอะ มันดีไม่ดีก็ค่อยแก้กันอะไรเงี้ย เข้าใจอารมณ์ป่ะ มันจะเหมือนสถานที่ฝรั่งอะไรเงี้ย เหมือนสถานที่ต่างประเทศอะรอบๆจะเป็นน้ำ และตรงกลางก็จะเป็นเกาะนะฮะ ซึ่งเกาะนั้นมันจะสร้างด้วยอะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นหินอะไรอย่างงี้ก็แล้วกัน นั่นแหละฮะ แล้วถามว่าทำน้ำไว้ทำไม ก็อาจจะแบบให้สวยๆบ้าง แล้วกัน Enderman ด้วย แล้วก็แบบเอาไว้ตกปลาเล่นด้วยประมาณเนี้ย คือตอนนี้ผมยังไม่มีบ่อตกปลาเล่นไง ก็เลยอาจจะแบบทำบ่อตกปลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใครมีอะไรจะเสริมอะไรอีกไหมฮะ ใครมีคอมเมนต์อะไรหรือเกี่ยวกับระบบเก็บของอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะฮะ คือระบบเก็บของเนี่ยก็จะเหมือนแบบเป็นบ้านอะ บางคนบอก เฮ้ย พี่มีบ้าน จะมีบ้านแล้วเหรอ ใช่ฮะ ก็อันนี้จะเป็นฐานทัพอะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะแบบมีความเป็นบ้านด้วยหน่อยนึงอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นบ้านหรือเปล่านะ แต่ผมก็จะพยายามทำให้เป็นบ้านนะฮะ และเชื่อแน่นอนฮะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย มันจะต้องแหลกกว่าฟาร์มบ้าๆบอๆนั้นแน่นอน เพราะว่า hopper กับ chest เนี่ยฮะ คือไอเทมใน Minecraft มีกี่ชนิดฮะ นับไป ไอเทมใน Minecraft มีกี่ชนิด และแต่ละชนิดนั้นอ่ะ ผมก็จะต้องทำกล่องเก็บของประมาณสักแบบ 4-5 กล่องคู่อะไรประมาณเนี้ยฮะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้กล่องเยอะมาก hopper ก็ต้องใช้เยอะด้วยเช่นกันครับ เพราะว่าต้องใช้เป็นระบบแบบ ใช้เป็นระบบเขาเรียกอะไร sort item อะจัดเรียงไอเทมประมาณเนี้ยคัดแยกไอเทมให้อัตโนมัติอะฮะ พอมีระบบคัดแยกไอเทมให้อัตโนมัติเนี่ยชีวิตก็จะสบายแล้วนะครับ ตอนนี้คือไม่มีอะไรฮะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรจริงๆฮะ นอกจากขุดฮะ คือถามว่าช่วงนี้สอบเสร็จหรือยัง สอบเสร็จแล้วฮะ โปรเจกต์จบทำเสร็จยังฮะ ยังฮะ ก็ พยายามออกคลิปบ้างอ่ะเนาะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่เลยประมาณนี้ ก็คิดถึงนะฮะ คิดถึงเกม Minecraft เหมือนกัน ก็จะพยายามออกคลิปวันละคลิปนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าออกไม่ได้ก็ไม่ต้องว่ากันนะฮะ คือไม่มีตารางเวลาแน่นอนนะฮะ แต่เกิดสมมุติสอบเสร็จแล้ว เรียนจบแล้ว ก็น่าจะมาออกคลิป Minecraft มั้งฮะ ก็น่าจะกลับมาออกคลิปเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมก็คือออกคลิปทุกวัน มั้งนะ ต้องดูชะตากรรมชีวิตก่อนฮะ ว่าจะได้ทำงานอะไรประมาณนี้นะฮะ เป็นแบบนักเขียนโปรแกรมหรือเปล่า หรือเป็นอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นนักเขียนโปรแกรมก็ดูว่ามีเวลาว่างมากน้อยเพียงใดอะไรเงี้ยฮะ โอเคฮะ คือผมไม่รู้จะพูดอะไรกับในภาคนี้ฮะ นอกจากการขุดเจาะนะฮะ คือผมก็มารายงานความคืบหน้าเฉยๆว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้นะ มีสลามช้างเพิ่มอีก3ช้างอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนสลามช้าง ตรงที่เป็นสลามช้าง คือสมมุตินะฮะ คือพอลงมาเนี่ย คือสิ่งที่ผมคิดไว้เนี่ย คือลงมาเนี่ย จะทำเป็นสี่แยก วืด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 สี่แยกประมาณเนี่ยฮะ ซึ่งแต่ละแยกนั้นอาจจะมีการ ซึ่งแต่ละแยกและแต่ละชั้นเนี่ย ก็จะมีไอเทม มีชนิดไอเทมอ่ะที่แบบชัดเจนอ่ะ เช่นแบบประเภทอาหารก็ชั้นนั้นเป็นอาหารไปเลย ถ้าเป็นพวกบล็อกหินอะไรเงี้ย ชั้นนั้นก็จะเป็นหินอะไรเงี้ยฮะ หรือชั้นไหนเป็นทางการเกษตร ก็ชั้นนั้นจะเป็นการเกษตรไปเลยประมาณเนี้ย คือจะให้อารมณ์เหมือนแบบเวลาเราเดิน ช้อปปิ้งที่แบบ ห้างสรรพสินค้า Tesco Lotus Supermarket ก็ได้อย่างเงี้ยอะ เขาก็จะแบ่งหมวดหมู่แบบเป็นระเบียบใช่ไหมฮะ แบบโอเคโซน ผลิตภัณฑ์ ผงซักฟอกอะไรเงี้ย ก็จะอยู่โซนผงซักฟอกอะฮะ คือเขาไม่ได้ขายแบบรวมๆมั่วๆใช่ไหม ไม่ใช่แบบว่า เช่นอะไร โซนขายเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย โซนขายหมูสับก็ได้อะ โซนขายเนื้อหมู แต่มีแฟบไปตั้งใกล้ๆอย่างเงี้ย มันใช่ไหม แฟบผงซักฟอกอะครับ <laughs> คนสมัยเก่าเขาจะเรียกว่าแฟบ โอเคครับ มันไม่มีอะไรจริงๆครับ ตอนนี้ก็คือถ้าอยู่ไปก็อาจจะน่าเบื่อฮะ ก็เรามารายงานความคืบหน้าเฉยๆว่าผมก็นั่งขุดตาเหลือกตาแหกอยู่นะฮะ ก็ ผมก็คงอาจจะพยายามออกคลิป พยายามจะออกคลิปให้ได้ทุกวันนะฮะตามความสามารถแต่ก็คงจะออกทุกวันก็คงเป็นไปไม่ได้ แล้ววันไหนจะออกคลิปบ้างวันไหนไม่ออกบ้าง ก็ลุ้นเอาแล้วกันฮะ แล้วถ้าถามว่าพี่จะออกช่วงเวลาไหนเฮ้แล้วแต่อารมณ์ฮะ อารมณ์ดีหรือทำเสร็จเร็วก็ออกเร็ว วันไหนอารมณ์ หงุดหงิดทำรายงานไม่เสร็จก็ออกช้านะฮะ แค่นี้แหละฮะชีวิตง่ายๆฮะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบนี้เราจะเล่นกันอีกนานแค่ไหนนะฮะ แต่แบบนี้มีอีกหลายอย่างที่ผมอยากจะสร้างนะฮะ และยังไม่ได้สร้าง ก็ อย่าเพิ่งให้ผมเริ่มเล่นใหม่เลยนะฮะ ขอร้อง ขอเล่นแบบนี้ไปอีกยาวนานแสนนานเถอะนะฮะ เพราะว่าแบบนี้เป็นอะไรที่ใช้เวลาเล่นนานมากฮะ คือแบบสร้างแต่ละอย่างเนี่ย คือผมทุ่มเทมากสำหรับแบบนี้เนี่ย คือทุ่มเทในสิ่งที่แบบสร้างใหญ่ๆอ่ะ คือมันใช้เวลานะฮะ อย่าคิดว่ามันแบบสร้างแป๊บเดียวนะ เป็นคนดูใช่ไหมเป็นผู้ชมก็เหมือนแบบเข้ามาดูคลิปแล้วก็แบบ อ๋อเหรอ อ๋อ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 สร้างคลังแสง โอเค อ๋ออ๋อขุดรูเยอะอย่างงี้ ก็เหมือนเข้ามาดูเฉยๆเข้าใจป่ะ แต่อารมณ์คนเล่นจริงๆอะฮะ จะบอกอะไรให้ว่ามัน ถามมันเบื่อไหมมันเบื่อตอนขุดฮะ แต่มันจะสนุกตอนเราเริ่มสร้างอะไรเงี้ย แล้วมันจะภูมิใจมากๆตอนเราสร้างเสร็จนั่นแหละฮะ คือเกม Minecraft ฮะ บางคนอาจจะมองว่าเกมมันเป็นแบบเกมอะไรว่าเหลี่ยมๆอะไรประมาณนี้ ทำไมถึงทำคลิปออกมาอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่ามัน อารมณ์เหมือน คือตอนเด็กๆผมอาจจะเป็นคนที่ชอบเล่นเลโก้มั้ง พอมาถึงเกม Minecraft ก็แบบเหมือนแบบเล่นเลโก้อะไรอย่างเงี้ย โอเคฮะ จบคลิปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ตอนแรกก็พูดอย่างนี้ตั้งหลายรอบแล้ว เหมือนแบบไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดยาว <laughs> เหลือเกินนะฮะ จบจริงๆแล้วขอบคุณที่ติดตามชมฮะ อีกเรื่องนึงฮะ in outro ฮะ outro คืออะไร ไอตอนจบท้ายคลิปอะฮะ นั่นแหละฮะ คือถ้าผมทำแบบนั้นคุณจะว่าผมไหมฮะ คือนั่น ผมว่าไม่จบแล้วล่ะ <laughs> เวลาจบคลิปอะสังเกตไหมก่อนหน้านี้คือมันจะแบบเตอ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 ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีบอก อะไร มีบอกว่าตอนต่อไปเป็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบเอาเมาส์จิ้มได้ คือสำหรับคนที่เล่นคอมพิวเตอร์อะโอเค คือมันจะกดตอนต่อไปอะไรเงี้ย กดได้ไงฮะ แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ฮะ โลกของเราเปลี่ยนไป มันเป็นมือถือซะส่วนใหญ่แล้วฮะตอนนี้ เพราะฉะนั้นคือไอ้พวกไอ้ที่กด เวลาเหมือนแบบคลิปต่อไปคลิปถอยหลังประมาณเนี้ย คือมันต้องดูในคอมเท่านั้นไง ถึงจะเอาเมาส์กดได้ อันนั้น ซึ่งมันอันนั้นมันจะเรียกว่า announcer หรือ announcement นั่นนะฮะ คือเขาจะประกาศยกเลิกแล้วไงครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องปรับเปลี่ยนให้ทันโลกนิดนึงฮะ ก็เลยต้องเป็น outro แบบนี้ฮะ เป็นแบบให้ใช้แบบ เป็นแบบนิ่งๆเลย คือเป็น outro แบบโง่ๆเลยประมาณเนี้ย เป็นนิ่งๆแล้วให้เลือกคลิปเอาว่าคลิปต่อไปจะดูอะไรอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ จบจริงๆรอบที่3แล้วนะฮะ ขอบคุณที่ตามชมฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย ยังไม่จบอีกเหรอ จบแล้ว จบแล้ว ปิดคลิปได้แล้ว ปิดได้แล้ว คือคลิปมันจบแล้วคุณ ครับ คือคลิปมันจบแล้ว คุณปิดได้แล้วฮะ เนี่ย ยังไม่ปิดอีก ยังไม่ปิดอีก ใช่ ถ้าคุณไม่ปิดผมปิดเองก็ได้อะโด